เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุกพามาที่ร้านขายขนมเค้กค่ะ เริ่มต้นที่ชิ้นละ 10 บาททำน่ากินค่ะ ร้านนี้ขายอยู่ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองค่ะ
นะขาย
อันนั้นได้สี่ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอถ่ายนิดนึงนะคะ
ได้จ้ะ
อันนี้เป็นอะไรนะคะ
บัตเตอร์เค้กเป็นขนมไข่ช็อกโกแลต อร่อยนะ
อ๋อ
ห้าบาท ได้ไหมอะ
แต่ในถาดนี้คือชิ้นละสิบหมดเลยเหรอะคะ
ใช่ค่ะ ในถาดน่ะชิฟฟ่อนก็สิบบาทนะลูก
อ่าค่ะ
ก็จะมีตามราคาป้ายเนี่ยหนู อันนี้บราวนี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้วย อันนี้พับเค้กยี่สิบ
อ๋อ ตามราคาเลย
ถ้าเป็นปอนสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ชิฟฟ่อนสิบบาททำใหม่ทุกวันนะคะ
โอ้ ชิฟฟ่อนมีหลายไส้นะ
ตอนเย็นกันลูก
อ๋อ มีรับสั่งทำเค้กด้วยใช่ไหมคะ
สั่งเป็นแบบทำปอนเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ปอนอ่ะสั่งล่วงหน้าหนึ่งวัน
อ๋อ
แล้วเขียนได้ เอาเป็นหน้าอย่างนี้ก็ได้หน้าเปลี่ยนหน้าได้แต่ว่าถ้าเรามาหน้าตู้เขียนไม่ได้
อ๋อ อ๋อทำสำเร็จมาเลย
ก็จะมีแต่ช็อกโกแลตแบบ
อ๋อ เดี๋ยวหนูดูตรงนี้ก่อนมันมีอะไร
อย่างเมื่อกี้เขาน้องเขามาเอาก็เป็นเขียนเป็นภาษาพม่า
อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นคัพเค้กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น
คัพเค้กนี่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบจ้ะ
อ๋อ ก็เป็นแบบเหมือนวานิลาเป็นอะไรไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยจะเป็นมีตัว
ทำน่ารักนะ
น้ำตาลน้ำตาลการ์ตูนน้ำตาล
อ๋อ
อันนี้จะเป็นบาลาฟี่เป็นกล้วยหอม
มีหลายแบบ บานอฟฟี่อ่า
แล้วก็อันนี้หน้านิ่ม
ค่ะ
แล้วก็มีสตรอเบอรี่ส้มสีเขียวจะเป็นกีวีวันนี้สีเขียวไม่มีมา
โอ้วันนี้ทำทำเยอะ
แต่ถ้วยอ่ะป้าว่ามันมันอร่อยกว่า เพราะว่ามันไม่โดนลม
ค่ะ อืม
อย่างหน้านิ่มเนี่ยป้าจะกินเกือบทุกวันเลย เพราะว่ามันไม่โดนลม ถ้ามันโดนในถาดอย่างเงี้ยปุ๊บมันโดนลมมันจะแห้ง
เนี่ยหนูชอบช็อกบอลของร้านป้า
ช็อกบอลก็อร่อย
มาทีไรต้องแวะซื้อ ขอบคุณค่ะ ปกติเปิดกี่โมงนะคะป้า
ประมาณป้ามาก็ประมาณห้าโมงอะลูก
ห้าโมง
เพราะว่าตอนช่วงนี้ต้องรอแดดร่ม
อืม ใช่ร้อน
เค้กมันวางไม่ได้ แล้วป้าต้องเช็คของก่อนเพราะของขาดอะป้าต้องอะ
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ วันจันทร์ไม่หยุด
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุด
อืม
ถ้าป้าหยุดก็จะมีลูกชายมาแทน
ขายถึงกี่โมงอะคะป้า
ห้าทุ่มครึ่ง
หูดึกนะ
ห้าทุ่มครึ่งเริ่มเก็บ เริ่มทยอยเก็บแต่เที่ยงคืนเนี่ยคือรถก็จะมารับเที่ยงคืน.
อืม